คนที่ทำเคโมทำรังสีแต่ละครั้งมันไม่ได้ฆ่าแค่เซลล์มะเร็ง มันฆ่าทุกเซลล์ในร่างกาย การที่กินไข่ขาวทดแทนไปเนี่ยก็คือทดแทนสิ่งที่เขาสูญเสียไป กินไข่ขาวทุกครั้งเนี่ยเขาก็อาจจะเบื่อ ผมก็เลยมีแรงบันดาลใจที่จะสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์จากไข่ขาวให้มันหลากหลายมากขึ้น ผมผลิตนมไข่ขาวขึ้นมา มันก็จะให้ง่ายต่อการกินเข้าไป ทลาย mindset ของคำว่าไข่แล้วคาว ออกมาเป็นนมไข่ขาวเป็นปัจจุบันนี่แหละครับ Albumilk นะครับก็คือนมไข่ขาว ไข่ขาวเนี่ยส่วนประกอบหลักก็คือโปรตีนตัวหนึ่งที่ชื่อว่าอัลบูมิน อัลบูมินเนี่ยจะเป็นส่วนที่ไปช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอในร่างกาย ในผู้ป่วยที่เป็นโรคไตก็จะช่วยไปซ่อมแซมไตที่มันสึกหรอ คนไข้ที่ทำเคโมก็จะเพิ่มเซลล์เม็ดเลือดขาวที่ช่วยในการทำเคโมให้ได้ง่ายมากขึ้น ซึ่ง Albumilk เนี่ยหนึ่งขวดก็จะมีโปรตีนเท่ากับไข่สี่ฟองต่อหนึ่งขวด ก็มีหลากหลายรสชาติให้เลือก ไม่ว่าจะเป็นชาเขียว ชาไทย ช็อกโกแลต วานิลากล้วยหอมเมลอน สตรอเบอรี่ น้ำผึ้งก็มีครับ ไม่คาวไข่แน่นอนครับผม ผมเองเป็นพยาบาลเนี่ยเล็งเห็นอยู่แล้วว่าไข่ขาวเนี่ยสำคัญกับทางการแพทย์มากขนาดไหน เขาเบื่อในการที่จะทานไข่ขาวเดิมๆ ประกอบกับว่าผมกับภรรยาเนี่ยเราสองคนเนี่ยมีฟาร์มไก่ กระแสพวกไข่แดงเค็ม ขนมเปี๊ยะลาวา แล้วคราวนี้ไข่ขาวก็ถูกทิ้งไป เราก็เลยพยายามที่จะนำมาแปรรูปให้เป็นนมไข่ขาว เราจะใช้ไข่ไก่เก็บไม่เกิน สาม วัน เสร็จจากนั้นก็ทำมาเป็นกระบวนการพาสเจอไรส์เหมือนนม ผลิตภัณฑ์ของผมก็ได้รับการรับรองจากห้องปฏิบัติการของประเทศไทยด้วย ฐานการผลิตอยู่ที่กาฬสินธุ์เลยครับ การจำหน่ายของเรานะครับก็สามารถสั่งออนไลน์ได้ทาง Facebook สามารถจะส่งได้ทั่วประเทศเลยครับผม การจัดส่งเราจะจัดส่งแบบเย็น เราจะบรรจุใส่เป็น cold pack เข้าไป แล้วก็ส่งให้ลูกค้าเนี่ยไม่เกิน สอง วัน ถ้าคิดถึงไข่คือคำว่าคาว ผมก็พยายามที่จะให้เขาลองชิมดูว่าอย่างเช่นรสช็อกโกแลตของผมนี่แหละกับรสช็อกโกแลตแบรนด์อื่นๆเขาก็แทบแยกไม่ออกครับ อันไหนทำมาจากนมไข่ขาว ถ้าได้ชิมเสร็จปุ๊บส่วนใหญ่เขาก็จะกลับมาซื้อซ้ำแล้วก็บอกต่อกันว่ามันไม่ได้เป็นคาวอย่างที่คิด สิ่งที่มันจะพัฒนาได้ไปใกล้ๆกับนมก็คือโยเกิร์ต เลยเอาลองมาทำลองมาหมักจนประสบผลสำเร็จ เราก็เลยมองว่าเป็นโอกาสในการต่อยอดของนมไข่ขาวเราถึงอนาคต โอกาสใหม่ๆในตลาดของเราด้วย เราก็อยากลงทุนตรงนี้ครับไปที่ทุกภูมิภาคอย่างน้อยสี่ภาคทั่วไปเพื่อกระจายสินค้าให้คนทั่วไปได้รู้จักกับนมไข่ขาวและโยเกิร์ตไข่ขาว ไข่ขาวนะครับเป็นอาหารที่คู่กับการแพทย์มานาน ถ้าคนไข้หรือว่าผู้ป่วยผู้รับบริการได้กิน หรือแม้แต่ประชาชนทั่วไปได้กินแล้วมีสุขภาพที่ดีขึ้น ผมก็ถือว่าผมประสบผลสำเร็จในวิชาชีพพยาบาลของผมแล้ว เราก็ถือว่าประสบผลสำเร็จอาชีพผู้ประกอบการ